โอ้เดี๋ยวไปเลยจ้ะไปเลย ไปนู่นเลย ไปที่ เม็กซิโกจ้า เมื่อวานก็แค่ขึ้นไตเติ้ลนะ อืมเรากำลัง จะมุ่งไปที่ขั้วโลกใต้ เพื่อที่จะไป ปักหลักพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเพราะขั้วโลกเหนือ阿拉斯ก้าเราไปมาแล้ว เราจะไปดูขั้วโลกใต้น้ำแข็งกับขั้วโลกเหนือรสชาติมันต่างกันอย่างไรเออ ความหนาวเย็นของขั้วโลกเหนือกับความหนาวเย็นของขั้วโลกใต้เนี่ย มันจะแตกต่างกันอย่างไร เมื่อขั้วโลกเหนือนั้นมีหมีขาวอะไรขั้วโลกใต้ล่ะ มีไหม เออหรือไม่มีหรือมีอะไร นี่จ๊ะ นี่กว่าเราจะไปถึง ขั้วโลกใต้ เพื่อที่จะปักธง ธรรมจักรตรงนั้นนะจ๊ะ ธงธรรมชัยกันตรงนั้นเนี่ย เราต้องผ่านประตูตรงเนี้ย ประตูที่จะไปสู่ขั้วโลกใต้เนี่ยของอเมริกาใต้ ลาตินอเมริกานี่นะจ๊ะ ต้องผ่านประเทศเม็กซิโก เมื่อวานนี้เราทราบประวัติคร่าวๆมาว่า ครั้งหนึ่งเมื่อ พันกว่าปีที่แล้ว พระพุทธศาสนา ได้ไปปักหลักอยู่ที่ผืนแผ่นดินประเทศเม็กซิโก นะจ๊ะซึ่งเขาเรียก อะไรก็เป็นศาสตร์ก็บอกมันกันจำไม่ได้ละ เราเรียกว่าเม็กซิโกแต่ว่า ของเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวลองถามผู้ประสานงานจ้ะเดี๋ยวครูใหญ่จะได้มาเล่าให้ฟังได้ถูก เป็นประตู ที่จะเข้าไปตรงนั้น มีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดประเทศ บนผืนแผ่นดินใหญ่ก็มีแล้วก็เป็นเกาะต่างๆก็มี คาริบเบียนมังไฮติอะไรต่างๆ แต่ว่าไอ้ตรงไหนที่เขายัง มีอารมณ์รบกันก็ให้เขารบกันไปก่อนอืมเราก็จะให้โอกาสเขา เรายังไม่ไปตรงนั้น เราก็จะไป แต่อย่างไรก็ตามต้องไปปัก ธงธรรมจักรที่ทุกคนทุกแห่งให้ได้และจะต้องมีภาพบรรพชาอุปสมบทที่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้เกิดขึ้นในดวงใจของเม็กซิโกแล้ว นะจ๊ะชาวเม็กซิกันนี่มีความตื่นตัวว่า อืม ชอบภาพนี้มาก ชอบสมาธิอยากศึกษาอยากเรียนรู้ มันหมดเวลาของความไม่รู้แล้วล่ะ ความไม่รู้จริงอันใดจะต้องหมดไป จากใจของชาวเม็กซิกัน มันถึงเวลาสว่างแล้วเนี่ย หลังจากที่พุทธศาสนาล่มสลายมาได้สองร้อยปี ถึงคราวนี้นี่หวนขึ้นมาเพราะสองร้อยปีนี่แหละ ชาวเม็กซิกันก็ได้ศึกษาเรียนรู้มาเพียงพอแล้ว ว่าความเชื่อเอาไว้บนหิ้งแต่มาถึงเวลาความจริงก็ต้องมาพิสูจน์กันแล้วแหละ เพราะนั้นหมดเวลาสำหรับ สองร้อยปีที่ผ่านมา แต่ว่ามันถึงเวลาแห่งความสว่างแล้วนะจ๊ะเพราะตอนนี้กำลังตื่นตัวกัน เมื่อวานที่ครูผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่าสี่ร้อยนั่นแหละ จากหลากอาชีพทีเดียวนะจ๊ะที่สมัครที่จะเข้ามาอบรม สมาธิ นี่ จะเข้ามาอบรมกันตรงนี้โดยเริ่มต้นบุคคลในประวัติศาสตร์แรกเดี๋ยวจะมีอยู่ในสกู๊ปนี้ ก็ประมาณหกสิบท่าน นี่นะจ๊ะ เป็นจุดเริ่มต้นทีเดียวซึ่งทุกคนควรจะบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์เลย เหมือนประวัติศาสตร์ ผืนแผ่นดิน ที่ภิกษุจีน ซึ่งบันทึกโดย พระภิกษุ ชาวทิเบต นะจ๊ะ ลามะทิเบตบันทึกเอาไว้แล้วซึ่งก็ได้มาจากผืนแผ่นดินจีนเนี่ยเพราะจีนจะเป็นชาติที่ชอบบันทึกประวัติศาสตร์ ไอ้ตรงนั้น อันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันที่เถรวาทจะไปปักหลักกันแล้ว ตรงนี้นะจ๊ะ ดังนั้นเดี๋ยวจะสนุกกันใหญ่เลยสี่สิบเอ็ดประเทศกำลังรอคอยกันอย่างเบิกบานทีเดียว และผู้ที่ เป็นผู้เปิดประตูใจของชาว เม็กซิโกหรือเม็กซิกันนี่นะจ๊ะ ก็ มีความพร้อม นะจ๊ะ ท่านมาจากปทุมธานีนี่แหละ